คือหนักเลยนะมองไม่เห็นเลยนะคะว่ามันมีรถนะคะถ้าเกิด
ค่ะ
มามันเป็นลักษณะคือมันเป็นทั้งน้ำทั้งลมเลยนะคะ
คือลมมันแรงมากจริงๆ
อืม
ข้าวของที่อยู่ตามข้างทาง พัดกระจัดกระจายไปหมดเนี่ยเป็นกระจกใช่ไหมของร้านที่เขาตั้งอยู่ฝ้าเฟอร์เพดานเนี่ยร่วงหล่นลงมาเลยค่ะ
โอ้
เพราะว่าหลายพื้นที่ลมแรงจริงๆ
ค่ะ
ต้นไม้หักโค่นเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นสภาพของช่วงเย็นวานนี้ ในเขตตัวเมืองลำปางค่ะ เกิดฝนตกพร้อมกับลมกระโชกแรงนะคะในหลายพื้นที่กระจายกันไปทั่วเมือง คือไม่ถึงครึ่งชั่วโมง สภาพที่คุณผู้ชมเห็น แต่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง บางส่วนเนี่ยกระจกร้านแตกกระจายค่ะ
ค่ะ
หลังคาที่จอดรถนะคะ ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ คุณผู้ชมเห็นไหม
โอ้
คือ มันล้มลงไปเลยอะค่ะ
แล้วก็รถที่จอดอยู่ก็เสียหายด้วยนะคะ
คือปลิวเลยอะเรียกว่าปลิวแล้วก็ล้มลงมาหักโค่นทับรถยนต์ที่จอดเอาไว้อะค่ะ ต้นไม้ใหญ่บางแห่งนะคะก็หักโค่นขวางถนนซูเปอร์ไฮเวย์ลำปางงาวด้วยโหนี่เป็นสภาพบางทีเนี่ยฝนตกตอนซื้อของอยู่ยังไม่ออกมาออกมาเจอ รถพังอีกนะคะ
ตกใจเขาทรุดเลยค่ะอืม
ถ้าแบบนี้โอ้โหมันแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเกิดจากอุทกภัย
ค่ะ
วาตภัยอะไรแบบนี้นะมันเป็นสภาพอากาศคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยต้นไม้เนี่ยล้มหักโค่นนะคะที่บริเวณถนนซูเปอร์ไฮเวย์ก็ทำให้เรื่องของการจราจรเนี่ยมันต้องถูกชะงักชะงักลงเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเองไม่ว่าจะเป็นแขวงการทางการไฟฟ้านะคะส่วนภูมิภาคทางด้านของเทศบาลนครลำปางปภ.ฝ่ายปกครองนะคะก็ เข้ามาเร่งกันช่วยเหลือค่ะพยายามที่จะเอาสิ่งที่มันกีดขวางการจราจรเนี่ยออกนะคะแต่ว่าค่อนข้างเป็นไปด้วยความลำบากในอำเภอนะคะของลำปางนี่ลงมาคอยบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองเลยค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะใช้เครนดักต้นไม้ให้มันล้มลงแล้วก็ตัดนะคะก่อนที่จะลากออกจากถนนสามารถที่จะเปิดเส้นทางการจราจรได้เมื่อวานนี้ช่วงสองทุ่มไปแล้วค่ะเพราะว่ามันล้มเยอะจริงๆ
ค่ะ
ส่วนภายในพื้นที่สำนักงานบริหารนะคะพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม สาขาลำปาง ต้นไม้ก็ล้มทับอาคารของสวนอุทยานแห่งชาติ คือกิ่งเนี่ยมันไปทับกับรถยนต์ที่จอดอยู่กับ บริเวณนั้นแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยที่จอดอยู่ใกล้ๆกันก็ได้รับความเสียหายนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหลายพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะหลังคาค่ะมันปลิวปลิวไปกับกระแสลมที่มันกระโชกแรงเนี่ยแหละค่ะป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ก็ล้มระเนระนาดหลายแห่งซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เองเขาก็อยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหานี้ให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วเช่นเดียวกันกับที่ลำพูนนะคะเมื่อกี้ลำปางลำพูนเช่นเดียวกันก็เกิดพายุนะคะฝนแล้วก็ลมพัดกระหน่ำเลยค่ะบ้านเรือนตลาดเนี่ยหลังคาเขาบอกปลิวเลยได้รับความเสียหาย
อืม
พายุฝนนะคะและลมมันพัดกระหน่ำลงมาหลายพื้นที่ของเมืองลำพูนค่ะ
อืม
หลายแห่งเลยนี่ดูสภาพ
โอ้ คือเหมือนเป็นโกดังที่เก็บของไว้สำหรับขายเนี่ยนะคะ โอ้โห นี่อาคารนี่แทบจะพังลงมาทั้งหลังอยู่แล้วค่ะ
คือลมมันน่าจะแรงมากจริงๆอันนี้ก็เกิดขึ้นในหลายพื้นที่หลายตำบลไม่ว่าจะเป็นเวียงยองนะคะเมืองหงานะคะแล้วก็ที่อุโมงค์ที่ตำบลป่าสักนะคะบ้านเรือนประชาชนนี่ได้รับความเสียหายค่ะกระเบื้องหลังคาอย่างที่เห็นก็ปลิวเลยต้นไม้หักโค่นพืชผลทางการเกษตรก็เสียหายเช่นเดียวกัน
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีการสร้างความเสียหายหลังคาที่เป็นโครงหลังคาแบบนี้แหละค่ะที่จอดรถของตลาดที่ลำพูนจตุจักรค่ะเขามีจตุจักรลำพูนนะ
ค่ะ อืม
อันนั้นเองเขาบอกว่าก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันหลังคาส่วนหนึ่งเนี่ยมันพังลงมานะคะบางส่วนบางร้านของร้านขายวัสดุแห่งหนึ่งค่ะก็เกิดความเสียหายหลังคายุบลงมาทับกับรถนะคะแล้วก็มีสินค้าภายในร้านเสียหายจำนวนมากเช่นเดียวกันยังมีร้านค้าที่จำหน่ายสินค้า Global House อะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เห็นบอกได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นเดียวกันผนังนะคะของคลังสินค้าก็พังลงมาจนทำให้คนที่เขาสัญจรผ่านไปมาเนี่ยเห็นสินค้าอย่างที่เห็นเนี่ยแหละโชว์อยู่ด้านในอย่างชัดเจนหลังเกิดเหตุนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะคุณอนุพงศ์วาวงมูลนะคะก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปกับนายอำเภอเมืองลำพูนค่ะคุณยุทธพงศ์ชัยสอนไปตรวจสอบความเสียหายอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่นะคะเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนเดี๋ยวต้องมีการสำรวจความเสียหายกันด้วยเพื่อที่จะได้ช่วยประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะ
มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งค่ะ ได้โพสต์คลิปขณะที่กำลังออกจากบ้าน ตรงนี้อยู่ใกล้กับหาดสวนสนค่ะ หลายคนรู้จักเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในตำบลแกลงอำเภอเมือง แล้วดูค่ะบนท้องฟ้า โอ้โหทะมึนแล้วนี่ ถนนนะคะ
ถังขยะหรือเปล่าหรือว่าที่ใส่ของอะไรมัน
โอ้ ค่ะ
มีมีล้อค่ะพอถูกลมมันแรงโอ้โห
ใช่ เออแล้วก็ไหลมาตามถนนเนี่ย
คือคนก็พยายามที่จะรีบขับรถอ่ะแล้วก็หลบเข้าไปแต่ก็มีเต็นท์เต็นท์อะไรเห็นมันบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มันจัดงาน
ค่ะ
festival อะไรสักอย่างอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าแล้วก็จะเห็นว่าเต็นท์นะคะที่เตรียมสำหรับการจัดงานนะ มันก็ล้มระเนระนาดด้วยเหมือนกันเนี่ยเต็นท์สีขาวๆ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นเหมือนฝุ่นต่างๆ ปลิวว่อนเลยนะคะ
ค่ะ
นี่คือคนที่ขับอยู่ด้านในรถเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นี่ขับไปเมื่อสักครู่อันตรายเหมือนกันนะคะ ลมพายุฝนที่พัดกระหน่ำลงมาทั้งร้านค้าบ้านเรือนพังเสียหายต้นสนหักด้วยค่ะ แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่างาน street walk นะ อย่างที่บอกจะมีการจัดงานถนนคนเดินบ้านเพ ลมพายุพัดเสียหายล้มไปทั้งแถบ แต่เคราะห์ดีนะคะ ไม่มีคนได้รับอันตราย ก็งานเพิ่งจะเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เมื่อคืนก่อน ดีว่างานเนี่ยจัดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ระหว่างการเก็บเต็นท์นะคะ ที่จัดงาน ก็ถือว่า มันเป็นเหตุการณ์สุดวิสัยจริงๆนะคะ พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านในพื้นที่เองต้องระมัดระวังในการขับขี่ด้วยค่ะ
ก็เป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนเอาไว้นะคะคุณผู้ชมยังต้องไปดูกันต่อนะคะไปกันที่ภาคใต้หน่อยนะคะลงไปที่กระบี่ค่ะคุณผู้ชมคะถูกพายุพัดกระหน่ำหลายพื้นที่เช่นเดียวกันที่ชุมชนตลาดเก่านะคะถนนศรีตรังค่ะ
อืม
ตำบลกระบี่ใหญ่นะคะเขตเทศบาลเมืองกระบี่ค่ะอันนี้ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นเดียวกันน้ำแดงเลยนะคะ
โอ้ ก็เป็นลักษณะน้ำป่าเนาะสีแดงแบบนี้นะคะ
ค่ะ ที่ไหลลงมานะแล้วก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณเขตเมืองด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นสภาพหลังจากที่เกิดฝนตกหนักค่ะช่วงบ่ายวานนี้ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็วค่ะบางคนขนย้ายทรัพย์สินกันไม่ทันนะคะมีความเสียหายเป็นวงกว้าง ไปดูไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นอาคารพาณิชย์นะคะด้านหน้ากำลังมีการก่อสร้างทางยกระดับที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะเมื่อเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักน้ำก็ท่วมขังค่ะไม่มีทางระบายแล้วก็ไหลเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมถนนอย่างรวดเร็วไม่สามารถที่จะขนย้ายทรัพย์สินกันได้ทันชาวบ้านเดือดร้อนกันหลายครัวเรือนฝนนะคะที่เริ่มตกหนักเมื่อเย็นวานนี้ค่ะแล้วก็ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้อีกระลอกหนึ่งอันนี้ตกมาต่อเนื่องสองวันเข้าใจว่าน่าจะตกตั้งแต่ช่วงบ่ายวันอาทิตย์เพราะว่าหลายพื้นที่ภาคอีสานที่ไปมานี่ก็เริ่มตกตั้งแต่ช่วงบ่ายๆของวันจันทร์มั้งคะอ่าวันจันทร์ไม่ใช่วันอาทิตย์วันจันทร์นี่ฝนก็ตกแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีฝนตกด้วยเช่นเดียวกันก็เลยทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมตามมานะคะซึ่งไม่เคยเกิดน้ำท่วมแบบนี้เลยเขาบอกที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของเมืองกระบี่เนี่ยนะคะและเชื่อว่าสาเหตุอาจจะมาจากการก่อสร้างอาคารพาณิชย์ที่ด้านหน้าทำให้มีไม่มีทางระบายน้ำพอฝนมันตกลงมาอย่างหนักเนี่ยน้ำก็เอ่อพอเอ่อแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนระดับน้ำสูงกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สามสิบ เซนติเมตรค่ะคุณผู้ชมขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเองนะคะก็เร่งอำนวยความสะดวกด้านการจราจรค่ะบริเวณถนนมหาราชแล้วก็ย่านการค้าของเมืองกระบี่นะคะน้ำท่วมถนนเนี่ยอย่างที่บอกประมาณ สามสิบ เซนติเมตรและก็ท่วมเข้าบ้านเรือนของประชาชนร้านค้ารวมประมาณ ห้า หลังคาเรือนนะคะประชาชนเองก็ต้องเร่งทำความสะอาดแล้วก็พบว่าจุดที่ระบายน้ำอ่ะพอไปดูตรงนั้นมันระบายน้ำไม่ทันจริงๆ
อืม
ส่วนหนึ่งนอกจากเรื่องของการก่อสร้าง
ค่ะ
มันมีเรื่องของขยะอุดตันอยู่ด้วยค่ะตามท่อระบายน้ำจำนวนมากอันนี้แหละสำคัญ
โอ้ นี่ พอมัน อืม พอมันเกิดเหตุแบบนี้ มันไม่ทันแล้วนะ น้ำมันมาถึงปุ๊บจะไปเอาขยะออก มันก็ไม่ทัน ก็น้ำท่วมถนนเลยนะคะ
ค่ะบางทีการก่อสร้างอยู่มันมีพวกเศษดินเศษปูนเศษทรายอาจจะเข้าไปอุดตันอยู่บริเวณนั้นอันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะน้ำถึงจะลดแล้วก็เข้าสู่สภาวะปกติซึ่งก็เป็นฝนที่ตกหนักนะคะแล้วก็เป็นฝนทิ้งช่วงมานานกว่าสามเดือน
อา ค่ะ
ถังขยะระเนระนาดเลยนะคะแล้วก็ทำให้สถานการณ์เรื่องของน้ำประปาค่ะก่อนหน้านี้ขาดแคลนอยู่ก็คลี่คลายลงไปได้เพราะว่าฝนมันเริ่มตกลงมานะคะคุณผู้ชม ส่วนที่อุบลราชธานีค่ะไปที่ภาคอีสานกันบ้างช่วงเย็นวานนี้คุณผู้ชมคะเกิดพายุฤดูร้อนนะคะพัดถล่มลงมาอย่างหนักหลายพื้นที่ของจังหวัดส่งผลให้เกิดความเสียหายกับบ้านเรือนประชาชนกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือนค่ะโดยเฉพาะที่บ้านหนองสองห้องนะคะหมู่ที่ห้าและหมู่ที่สิบค่ะตำบลยางโยภาพนะคะแล้วก็อำเภอเมืองอำเภอเมืองม่วงสามสิบที่อุบลราชธานีพายุนี่กระหน่ำเลยดูสิคะ
อืม
สภาพหลังคาถูกพัดปลิวไปเลยค่ะมีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยหนึ่งรายนะคะมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะเป็นเด็กหญิงนะคะสองพี่น้องที่ถูกกำแพงบ้านถล่มลงมาทับ
ค่ะ โอ้
หลังจากพายุสงบค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านพยายามที่จะนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลม่วงสามสิบแต่ว่าไม่ทันนะคะ
อืม
น้องเสียชีวิตในเวลาต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปไปดูจุดที่เกิดเหตุค่ะนี่เป็นสภาพบ้านนะคะ เป็นบ้านพักชั้นเดียวกำแพงเนี่ยก่อด้วยอิฐบล็อกค่ะยังไม่ได้ฉาบ
ค่ะ อืม
คือยังไม่ได้ทันฉาบเพราะฉะนั้นเองความมั่นคงแข็งแรงคงทนเนี่ยมันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อยู่บริเวณกลางทุ่งนาทางเข้าบ้านหนองสองห้องนะคะพบกับนายศรีบู่เนี่ยนะคะ อายุห้าสิบเก้าปีเล่าให้ฟังว่าคนตายแล้วก็คนเจ็บเป็นหลานค่ะ
ค่ะ
เป็นน้องเด็กผู้หญิงชื่อเด็กหญิงสิริวิมลนะคะอายุสิบปีนี่เป็นกระเป๋าของน้องนะตุ๊กตาของน้องแล้วก็เด็กหญิงสุรภาอายุแปดปีค่ะเป็นพี่น้องกัน
โอ้ตุ๊กตา โอ้ ค่ะ
อยู่ในบ้านหลังนี้แหละบ้านที่น้องเขาเสียชีวิตก็คือช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคนค่ะ
โอ้ อืม
ก็มีตัวของนายศรีบู่เองมีภรรยามีหลานชายอยู่ด้านนอกหลานสาวสองคนก็หลบฝนอยู่ในบ้านคือตอนช่วงจังหวะที่ฝนตกเนี่ยปรากฏว่าลมมันแรงมากมันเหมือนเป็นพายุลมหมุนเข้ามาพัดมาจากทิศตะวันออกของบ้านนะคะแล้วก็ไปพุ่งใส่กำแพงบ้านจนกระทั่งกำแพงเนี่ยมันล้มลงมาทับหลานทั้งสองคนขณะที่นั่งอยู่ในบ้านทำให้เด็กหญิงสิริวิมลนะคะผู้ที่เป็นพี่เนี่ยได้รับบาดเจ็บก่อนส่วนน้องสาวเด็กหญิงสุรภาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะตัวของนายศรีบู่เองรวมไปถึงภรรยาก็เข้ามาช่วยเอาอิฐออกตามร่างกายของหลานทั้งสองคนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายนะคะเด็กหญิงสุรภาคนที่เป็นน้องน่ะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เออ มาได้เอิ้นเมียมาเมียสองคนก็เฮ็ดบ่ได้เอิ้นหลานมาอีกสามคน
ครับ
หลานก็อยู่นี่ละ เขาว่าขนอิฐออกแล้วก็จะเอาขึ้นได้ เอาขึ้นได้ผู้เอี้ย ก็หายดิ้น ได้จูงหลานออกมาพี่ผู้เดิง ผู้เดิงย้ายก็ อุ้มเอา
ครับ โดนบ่ครับกว่าสิเอาน้องออกมาได้
ก็บ่โดดเนี่ย ประมาณสิบห้านาทีนี่ล่ะ
อืมตอนนั้นน้องยังยังมีสติอยู่บ่ครับ
มันกะผู้น้องผู้สิเสียชีวิตก็บอกว่าเจ็บเจ็บ
ก็เว้าได้อยู่
เว้าได้ฮอดโรงพยาบาล
อืมแล้วก็ไปเสียอยู่โรงพยาบาลบ่ครับ
ครับ